อีกวันหนึ่งให้คนหนึ่งเซ็นไม่ได้ ถ้าเกิดมีคนรู้ขึ้นมาเขาร้องได้ว่าทำผิดแบบ อันนั้นคือพินัยกรรมแบบธรรมดา จะเขียนหรือจะพิมพ์ก็ได้ต่อหน้าพยานสองคนพยานต้องไม่มีส่วนได้เสียในพินัยกรรมญาติพี่น้องของพยานก็ต้องไม่มีส่วนได้เสียอย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่าง ถ้ามีส่วนได้เสียเป็นโมฆะยกตัวอย่างเช่น <coughs> ยายจะยกพินัยกรรมให้หลานแล้วให้ลูกของยายอ่ะเป็นพินัยกรรมแบบเนี้ยไอ้เป็นพยานแบบเนี้ยไม่ได้ หรือว่ายายแล้วสมมติว่าแม่ยกทรัพย์แม่มีลูกสองคน ยกบ้านกับที่ให้ลูกสาวลูกสาวดูแลลูกสาวเป็นโสดดูแลแต่ลูกชายมีครอบครัวไปแล้วไม่ได้ดูแลห่างเหินก็ยกบ้านกับที่ที่อยู่ทุกวันเนี้ยให้ลูกสาวและให้ลูกสาวเป็นพยาน แบบเนี้ยเป็นโมฆะ ลูกชายมาฟ้องแบ่งทรัพย์ได้ค่ะ เพราะว่าผู้รับพินัยกรรม พยานต้องไม่ส่วนเกี่ยวข้องกับผู้รับพินัยกรรมเพราะน้องสาวเป็นพยานไอ้เป็นผู้รับพินัยกรรมแล้วน้องสาวเป็นพยานไม่ได้